เป็นโรคไต คราวนี้ก็เป็น คันเป็นอะไร โอ้ หนักมากเลยครับ ก็ ปีที่แล้วมาเนี่ยปี
67
67นี่นะ
อืม
ปี67นี่รุมเร้ามากเลยเป็นโรคไต แล้วก็ ระยะสุดท้ายแล้วเกือบจะได้ฟอกแล้วมีอาการคันในผิวแล้วก็ปากนี่ก็เหมือนน้ำร้อนลวก แล้วก็ขาบวม
ว่า
ตกใจครับตกใจมากๆเลยครับไม่อยากฟอกไม่อยากฟอก
เออ
แล้วเราจะไปทำงานยังไงมีแต่ไปฟอกเที่ยวไปฟอกอย่างนั้น ไม่ได้แบบนี้เคยเห็นคนไปฟอกเรารู้สึกว่าไม่ดี
อืม
กินยาดีกว่า
อืม
มันจะไม่ได้ฟอก คนรู้จักกันเขาเลยโทรมาหาผมคุณทิพย์นี่เป็นโรคไตเป็นคนรู้จักกับผม
อืม
เมื่อก่อนนี่ผมอยู่กับเขา อยู่เช่าบ้านใกล้ใกล้ใกล้ๆกัน
อืม
เขาแนะนำว่ายาตัวนี้ดี ผมก็เลยมากินลองดู เริ่มต้นคือกรกฎา ปี 67ให้กินตัวนี้วันละ2 ซอง ไอ้เช้าคือ10 โมงต้องกิน ไอ้เย็น18 นาฬิกาตรงเป๊ะต้องกิน บอกว่ามันจะช่วยในรักษาไตนี่แหละ
แล้วตอนที่เริ่มต้นทานเนี่ยเรารสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาติมันก็ดี รสชาติเปรี้ยวๆหน่อยสำหรับผมนะ กลมกล่อมมากๆเลยผมชอบแบบนั้น
แล้วพอทานได้ประมาณนานขนาดไหนแล้วอาการที่เป็นอยู่เนี่ยมันดีขึ้น ยังไงบ้าง
4-5 เดือนนี่ก็โอ้ หายปิดเลยไอ้พวกคันๆเคินๆนะ
อื ม
พวก บวมๆเบือมๆนั่น หายไปเลยไปตรวจผลเลือดดีขึ้น ดีขึ้นแล้วนะว่างั้น
หมายถึงว่าคุณหมอบอกว่าดีขึ้น
<laughs> คุณหมอบอกว่าดีขึ้น จะไม่ได้ฟอกแล้วนะว่างั้น
อืม
จากระยะ5ขึ้นมาเป็นระยะ3ดีใจครับดีใจมากๆเลย <laughs> ไอ้เงินทองนี่นะอย่าไปหวงอย่าไปรักษามันมาก ก็ปล่อยมันไปมั่งแลกเอาชีวิตเราไว้ ถ้าเราเป็นอะไรไปมีความหมายไหมไม่มีความหมาย
อืมแต่
ซื้อยานี่เลยกินดีกว่า
เป็นพอเป็นแบบเจลแบบเนี้ยไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนตอนแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ที่แรกก็นึกกังวลอยู่มันเป็นเจลแบบไหน <laughs> แนะนำให้แฟนกินก่อน
อ๋อทดหมายถึงว่าเราป่วยแต่ให้แฟนลองทดลองทานดูก่อน
แฟนก็ป่วยเหมือนกัน
อ๋อแฟนเป็นอะไรนะครับเป็นโรคไตเหมือนกัน
ก็เหมือนกันนี่แหละ โรคไตเหมือนกันทั้งผัวทั้งเมียอะไรอยู่นี้
อ๋อ แล้วแฟนทานแล้วค่าเลือดอะไรของแฟนก็ดีขึ้นไหมครับ
อ่า ดีขึ้นดีขึ้นครับ
อ๋อแปลว่าตอนนี้ก็ทานทั้งสองคน
ทานทั้งสองคนครับ
แล้ววันนี้อยากจะฝากอะไรกับคนที่กำลังรอ ทดลองทานดูอะครับ
ก็ฝากให้ทานไปเลยครับทานเลยอย่าจุดๆจ้องๆมันคุ้มแก่ตัวเราอยู่แล้ว
ครับ